ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะพบผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ในร้านของ D Seed Shop นะฮะหรือร้านพี่ซีดเองนะครับผมก็ว่าหน้าตาร้านจะเปลี่ยนใหม่นะเป็นสไปเดอร์แมน <laughs> นี่โคตรน่ารักโคตรเท่ วันนี้ก็เราจะมาสุ่มเหมือนเดิมนะตามชื่อคิวเลยเป็นของ Anime เจอนะช่วงนี้ลิ้นพันคอภัยนะผมแล้วก็ไม่ลงคลิปนานคือพี่ไม่สบาย อันนี้คือจะเป็นคลิปดองตั้งแต่พี่เริ่มอัดนะฮะเริ่มไม่สบาย <coughs> ขออภัยด้วยนะครับผมจะไอแล้วเนาะถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็ขอรีวิวคร่าวๆเหมือนเดิมของ Blox Fruits นะครับผมน่าจะมีประมาณนี้นะมาดูไม่ได้เข้านานเหมือนกันนะไม่ได้เข้านานมากมีอะไรบ้างก็ เหมือนเดิม <laughs> เอ้ยราคา buff ขึ้นปะ24เอ้ยราคา buff ขึ้นนี่ใช่ไหม แต่ก่อนมันเท่าไหร่วะ6ปะ จำไม่ได้ลืมไอ้จำไม่ได้จริง โอเคก็ มีในของ All Star แล้วก็ Anime Defender นะฮะช่วงนี้ Defender คนน่าจะมาเปลี่ยนเป็น Venture หมดแล้วใช่ไหมไม่แน่ใจนะ
What? What the fuck?
ไม่ว่า Venture ตอนนี้ยังดังอยู่หรือเปล่า มาสุ่มกันตอนนี้มีเงินอยู่573เครดิตโอ้โหเป็นไงอึ้ง มา ก็จะมาสุ่มกันเลยนะฮะก็คือวิธีสุ่มของ49 บาท คือรหัสนี้นั่นเองมีโอกาสได้ตัว Secret 20%
Oh my god! Wow!
มีเพชรให้ 10,000 โอเคมาดูกันว่าได้หรือเปล่าก็บอกเลยว่าเราจะลองมาลุ้นกันก็ สุ่มแม่งเลยได้ไหมมี71ชิ้นเหรอเหลือแค่นี้เองเหรอดูข้างบนที่โอ้ยมีเรนโกคุด้วยเหรอโอ้ยอยากได้โอ้ยเรนโกคุเท่จังอ่ะโอ้ย อยากได้อ่ะ อันนี้เราสุ่มได้แล้วไหมไม่เคยได้เนาะเราเคยได้แต่อีกิทตัวเดียว ก็วันนี้พี่จะมาสุ่มด้านของ4รหัส5รหัส6รหัส หยอกหยอกหยอกไม่นะก็แล้วแต่ feel เอาแล้วแต่ feel แล้วกันก็จะเก็บเงินไว้อยู่ก็ไม่สุ่มรอบเดียวแล้วขี้เกียจเนาะเอาสัก 2-3 รอบแล้วกันเนาะก็บอกว่าอัดคลิปก่อนซื้อครับไม่ปัญหาร้านจะเคลม24 ชั่วโมงต้องมาคลิปก่อนซื้อนะครับผมโอเคครับก็3 2 1หลอกหลอกหลอกแกหลอกหลอกเหมือนกันหลอก มันต้องมี นะโม
นะโม
ของน้าคอมไงของน้าคอม ไป ได้แล้วครับ โอ้มันได้อยู่แล้วมันได้แล้วไปเดี๋ยวสุ่มทีรหัสดีเลยไหม เอาทีละรหัสเอาทีละรหัสไม่ทีละรหัสรหัสแรกเอาไปดูเข้าไปดูดีกว่ารหัสละเดี๋ยวเข้าไปดูรหัสแรกกันเลยนะครับผม ตอนนี้คือรหัสที่1กันแล้วผมเป็นอะไรไม่รู้นะก็รู้สึกว่าดูหน้าตาละมีทองอยู่มีทองอยู่มีลุ้นมีลุ้นมันมีลุ้นโอ้ยเพชร40,000เลยนะ เฮ้ยบอกว่ารหัสนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีตัวดีหรือเปล่า <laughs> ตัวดีหรือเปล่า ตัวดีหรือเปล่าเดี๋ยวลอง ฮึบ เฮ้ย ดีปะดีปะเฮ้ยดีปะ ดีปะไอเนี้ย ขอบพิเศษเฮ้ยดีปะ ไม่รู้ดีหรือเปล่าดีปะดีปะ ไอเนี้ยไอแดงๆเนี่ย มันดีปะตัวพิเศษ มันดีปะปกติขอบแดงมันดีใช่ไหมคือพี่ไม่ได้เล่นอันนี้นานแล้วก็ มันก็ไม่รู้มันก็ไม่ได้อีกิทกับไอเซนโงคุตัว secret มีอะไรบ้างวะไม่จำไม่ได้แล้วอันนั้นแหละก็ถือว่าดีปะคุ้มไหม49 บาทคุ้มไหม อันนี้บอกเลยว่าแจกแจกเฮ้ยแจก แจกครับน้องแจกน้องรหัสขึ้นให้เลยปี้เอาเลยขึ้นให้แล้วนะฮะ ก็บอกเลยว่าเอาไปได้เลยบอกเลยว่ารหัสเราไม่มีพิมพ์นะของด้านลิงก์คลิปชั้นไม่มีพิมพ์ให้นะคือต้องดูเอาเท่านั้น สำหรับใครดูไม่จบคือไม่ได้รหัสแค่นั้นแหละไปสุ่มรหัสที่2กันดีกว่า มาสุ่มกันอีกรอบหนึ่ง ล่ะรอบ2มันต้องดีเสมอใช่ไหม บอกเหมือนเดิมอัดคลิปก่อนซื้อนะน้องทางเพจเคม24ชั่วโมงก็บอกเลยว่าบางคนน้องๆมาถามพี่ครับพี่ผมซื้อรหัสแล้วผมต้องทักเข้าเพจไหนหรือพี่ครับผมซื้อรหัสแล้วทำให้ผมหน่อยอะไรแบบเนี้ยก็บอกเลยว่าทักมาหาเรื่องเพจได้เดี๋ยวพี่ส่งเพจแต่ไอ้รหัสเนี้ยพี่เป็นแค่คนโปรโมทไงตอนรหัสมันเข้าไม่ได้พี่ก็แก้ไขอะไรให้ไม่ได้อะเนาะพี่แค่คนโปรโมท น้องบางทีมาถามแบบพี่ไม่แก้ให้หน่อยก็แต่พี่ก็น้องทักไปหาเพจนะบางคนแบบให้พี่ทักไปหาเพจก็ทักไปถามให้นะครับผม อย่าให้พี่ทักไปถามเลยมันพี่บางครั้งพี่ก็ไม่ว่างเนาะงานพี่เยอะด้วยนะฮะก็แต่พี่ทิ้งลิงก์เพจก็อยู่ด้านล่างคลิปเลยเข้าเพจไปก็ทักหาเลยว่าซื้อรหัสแล้วรหัสแล้วอะไรประมาณเนี้ยบางสับอันนี้กรณีที่คนซื้อรหัสนะคือซื้อรหัสข้างบนเนี้ย309แบบมันก็จะบอกว่าเข้าไปทางเพจแล้วไปคุยกับเขานะครับผมคุยทางแอดมินนะฮะก็พี่ทำอะไรไม่ได้แล้วน้องซื้อน้องแจ้งพี่ก็ไม่มีรหัสให้นะครับผม มา ก็เข้าไป แล้วก็ซื้อกันอีกเลย เงินบินอีกแล้ว <laughs> มาดูว่ารหัสที่2ของเราเนี่ยได้หรือเปล่า ตอนนี้อยู่รหัสที่2กันแล้วผมรู้สึกว่ามีเหลืองอันนึง ต้องไปดูในนี้ว่ามันจะมีของดีหรือเปล่า เดี๋ยวพี่เอ้ยมีเพชร48,000เท่ากันเลยว่ะเฮ้ยแจกอันนี้ว่าหยอกอย่าเพิ่งบิดตบปากกัน ไม่ได้อย่าเพิ่งดูก่อน ขอดูก่อนว่ามันควรแจกหรือเปล่า <laughs> ขอดูก่อน เลิกกันอย่าเพิ่งไหนดูซิ อันนี้มีอะไรบ้าง summon เอ้ย ตาสามขอร้องละมันต้องได้แหละไอ้เหี้ย ฮึบ ดีปะ <laughs> ดีปะ มันดีอินตกลงอินเอ้ย exclusive
Oh my god! Wow!
มันก็พิเศษปะ exclusive เลยนะแต่ขึ้นว่า exclusive ไปก็ต้องดีปะ ใช่ไหมมัน exclusive เลยนะตัวเนี้ย มัน exclusive เลยน้องคุ้มไหม เออ แต่ถึงมันจะไม่ใช่แดงแบบมีออร่าแต่มันมีแดงแบบ RGB อ่ะเออแดงม่วงอ่ะเอ้ยว่าน่าจะดีอยู่มั้งตัวเนี้ยหรือมันออกง่ายเกินปะหรือเป็นตัวกาก เออเดี๋ยวยุคนี้มันกากไปแล้วเอออาจจะใช่ ใช่ไหมอันนี้ไม่รู้นะคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันว่าดีหรือเปล่าแล้วก็ exclusive เลยนะเออพวกนี้ legendary เอง exclusive เลยนะเนี่ยมันดีปะ เออตัวนี้ไม่รู้คือตัวอะไรนะก็ แจกเออแจกอีกรหัสเออเนี่ยแจก ขึ้นเลยนี่ สามารถเอาไปได้เลยนะครับน้องๆ2รหัสนี้ ไปรหัสที่3กันมันต้องได้แหละกูสุ่มสัก10ครั้งมันต้องได้สัก10แหละสักรหัสหนึ่งแหละรอบเนี้ยเออมาอันนี้อัดเรียวๆให้เลย ต่อไปรหัสที่3แล้วเจ็บปวดและรับกับเงิน โอบินไปละ100ละบินไป100ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ตอนเรือ400ละโอเค อีกรอบหนึ่งเนี่ยมันบอกว่า 40% นะเว้ยตอนนี้เราสุ่มประมาณ 40% ละอันเนี้ยสุ่มอีกรอบหนึ่งคือ 60% อันนี้คือความน่าจะเป็นนะความน่าจะเป็นของพี่นะนั่นแหละ มัน 20% เหมือนเดิมมันไม่ได้บวกขึ้นเรื่อยหรอกเออแต่มัน 20% แล้วเว้ย3รอบเนี่ยมันต้องได้สักรอบปะเออ 3-4 รอบมันต้องได้สักรอบเปล่าเออสุ่ม10รอบไม่ใช่หรอกมั้งเออมันก็ไม่เกลือขนาดนั้นหรอกก็บอกเลยว่าอาชีพกอดซื้อเหมือนเดิมก็3 2นะโมไหว้ละนะโมตัสสะโตแล้ว มันต้องได้บ้างแหละ มือทองอันนี้เป็นมือทองเว้ยรอบสุดท้ายมันต้องได้บ้างแหละไป เออมันได้รหัสอีกละไม่ต้องดีใจละ ไม่ได้ละ ไปดูกันว่ามันจะได้บอกเลยว่าลืมบอกไปว่ารหัสเนี้ยมันได้ 100% อยู่แล้วแต่ต้องไปสุ่มข้างในว่ามันจะได้ละคร secret ข้างในหรือเปล่านะพวก exclusive อะไรประมาณเนี้ยมันต้องไปสุ่มนะฮะไปดูรหัสกันครับผม <laughs> น้องดูนี่ดู เฮ้ยไม่ต้องเปิดดูละ มันมีชุดแบบเนี้ยว่ามันมีแล้วเว้ย คือเดี๋ยวข้างหลังดูผู้ติดตามเฮ้ยมีซองจินอูด้วยเหรอ เฮ้ยซองจินอูใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยมีซองจินอูเฮ้ยก็ได้ดูหน่วยสิหน่วย เฮ้ยมีว่ะเฮ้ยตบมือ เฮ้ยได้ว่ะ สวย สวยคุ้มคุ้มไม่ได้ว่ะบอกแล้วหนึ่งนี่มันต้องได้สักรอบแหละน้องเออเป็นไง เอาบาดักใส่ดีกว่าใส่บาดักลงไปเออ ไอ้นี่ก็มาอีกแล้วแหละผู้หญิงตัวเนี้ยมันเก่งไหมตัวเนี้ย มันคืออะไรอะฮารุกะลินอะใครอะเออใครรู้คอมเมนต์ได้บอกพี่ได้นะพี่ไม่รู้จัก เออ <coughs> อีกกี้ก็เคยเล่นนั่นแหละจะใส่แอคไว้เฉยนี่เดี๋ยวไปเล่นสักรอบหนึ่งเดี๋ยวขอรอบหนึ่งเออได้มาแล้วต้องเล่นหน่อยดิ ไปเลยอ่ะ ใช่ครับเริ่มเลยครับน้อง เดี๋ยวโอ้เริ่มต้นลืมไปว่าเรายังไม่มีตังค์นี่ว่าเราลืมปิดเสียงเพลงด้วยนะเนี่ย ใช่ไหม อ๋อลืมเปิดเสียงนี่ไงเปิดเสียงแล้วแล้วก็มันเปิดหมดละเอียดต่ำทำไมเนี่ยโอ้รหัสบอทน้องก็ประมาณนี้แหละปิดไว้ให้หมดเลย โอเค ขอตั้งหน่อยครับข้าม skip ข้าม ได้ละมาละตรงนี้ตรงนี้ตรงประมาณตรงนี้แหละไม่ตรงนี้ดีกว่าให้มันโชว์ skill ดูดิ ไหน skill มันเทพแค่ไหนอยากเห็นชิบหายเลย ไหนโชว์สิลูกโชว์ให้เป็นขวัญตาเป็นบุญตาพ่อหน่อย ลูกเก่งแค่ไหน ไหนโชว์ดิ ไหนโอ้ยังโอ้การโจมตีมันสั้น damage 87อ๋อมันชื่อลูโคมืดเหรอไม่ปกติพี่เรียกมันชื่อบาดักไม่ใช่บาดักพ่อมันนี่ว่ะ มันเรียกว่าอะไรวะไอ้โงกุดักอ่ะ จัดการเอาตังค์เยอะเอาตังค์มาเยอะลูกนั่นแหละสวย <coughs> ขอไปที่ไอด้วยนะคือแบบว่าพี่ยังไม่สบายนะ ยังไม่หายขาดอ่ะอุ้ยได้แล้วเอ้ยอุ้ยอยากเล่นตัวอื่นบ้างว่ะ เฮ้ยซองจินอูแบบนี้ยังไม่เคยเล่นปะ ยังน่าจะยัง ลองหน่อยนะลอง เฮ้ยลูกอุ้ยเท่ก็เท่ พี่ก็เท่เย็ดเย่ดู เย็ดเท่จัดไม่โอ้ยเท่จัดมันต้องตัวนี้อีกริชอีกกี่ลูกแทง จำได้หมดเลย หาซาสึเกะต่อไปซาสึเกะอีก2ตัวเนี้ยยังไม่เคยเห็น skill เลยอ่ะ เราเห็น skill หน่อย อีกกี้เคยเล่นแล้วอ่ะเอามาประดับแล้วกันวางไว้เพื่อประดับ วางเพื่อประดับเอาไปตัวนี้นี่โจมตีใกล้ไหมโอ้ก็ไม่ไกลมากคืออะไร อุ้ยอะไรอ่ะเป็นการปล่อยพลังเหรอ คืออะไรวะแป๊บนึงนะตัวแม่งบางชิบหายเลยใส่นี่โคตรใหญ่ไหนโชว์ดิลูก อีกรอบหนึ่ง โชว์ไป โชว์นี่โคตรเท่เลยออร่า วิ่เท่จัดปั๊บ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 วิ่ ก็ปกติเนาะ <laughs> ปกติเนาะก็ขายเอาตังค์คืนมาซาสึเกะล่ะ ซาสึเกะเฮ้ยอะไรมันทำอะไรวะ คือทำอะไรอ่ะคือจะให้พี่แบบ up skill ทุกตัวแล้วก็มานั่งก็คงไม่ได้ชินารีหรือเปล่าใช่ชินารีเปล่าแบบสายฟ้าอะไรเงี้ย นี่ก็มันชื่อว่าอะไรวะพันปักษา ก็เก็บไว้ดูรอบหน้าแล้วกันนะถ้าใครอยากดูเต็มๆก็ไว้หลังพี่อยากเล่นตอนเนี้ย ซองจินอูเดี๋ยวจะเห็นท่าใหม่มันอะโอเคก็อยากรีวิวทุกตัวในรหัสนี้แต่เดี๋ยวเวลามันเกินนะฮะเวลามันน่าจะเลยไปละเดี๋ยวมันนานเกินไปก็คลิปนี้แค่มันรีวิวรหัสการสุ่มเฉยๆบอกว่าแจก2รหัสมันเดิมมันยกเว้นรหัสนี้นะไม่แจกไม่แจกไม่แจกครับไม่แจกทำไมอ่ะอยากได้ดิอยากได้ดิไม่แจกอ่ะไม่ให้อ่ะ <laughs> ก็โอเคครับก็ ใครชอบรหัสนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใครชอบใครชอบแบบคลิปแบบนี้นะแนวสุ่มแบบเนี้ยก็กดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยแล้วกันนะฮะกด subscribe ให้พี่ด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราที่พี่ลงคลิปไว้เพื่อความสนุกนะครับผมอย่าซีเรียสเราดูเพื่อความสนุกเท่านั้นนะฮะอย่าไปซีเรียสกับมันเลยนะครับผมแค่เกมเนาะเราดูเพื่อความสนุก การสุ่มเนี่ยพี่ไม่ได้บังคับนะคือน้องความสมัครใจนะฮะคือสำหรับพี่เนี่ยคือ ในเงินแค่เนี้ย ในเงิน50ในราคา50เครดิตเนี่ยมันไม่ได้เยอะเกินไปสำหรับพี่ สำหรับน้องๆที่ เรียนอยู่นะหรือได้เงินค่าขนม10 บาท20 บาท ก็ไม่ควรสุ่มก็ได้เนาะหรือใครอยากเก็บซื้อก็ไม่เป็นไรเก็บสุ่มเล่นๆขำๆนั่นไม่ซีเรียสนะสุ่มแบบขำๆนะจอยๆกันนะครับผมก็เอาไปสุ่มได้เนาะเอาไปแก้เหงาแก้เครียดมันถ้าหันมาไม่ชอบก็เก็บไว้เหลือไปโยนทิ้งก็ได้เอาไปให้ใครก็ได้ถือว่าทำบุญเราได้บุญเลยนะเนี่ย <laughs> เอาเรื่องบุญมาว่าโอ้ยฟิเซอร์มาแล้วอ่ะโอ้ยปิดได้แล้วจะอยู่ได้เมทเท่าไหร่ละ 4,000 โอ้ตีเลยไม่ตายตี2ที อัพอีกคิดหน่อยสิ วิ่งมาเฮ้ยมันโจมตีเฮ้ยมัน stun ได้หรอเฮ้ยมึงกล้า stun โกคูเหรอเฮ้ยมึงอย่ายอมลูกมัน stun ฟันมันลูกอีกคิดแทงต่อมันใกล้ละมึงเดินปุ๊บมึงแทงอีกคิดแทงฮุบแตกเรียบร้อยนี่ เอลี่ easy โอ้จบแล้วว่า map นี้ ก็กดไลค์คลิปนี้เหมือนเดิมนะโอเคครับ bye bye อย่าลืมนะแจกรหัสนะ